เงินบาทแข็งค่า ปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดคำถามมากมาย ในยุคที่เศรษฐกิจโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเงินบาทของไทยกลับแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดคำถามว่าปัจจัยใดที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น และนี่คือจุดที่ทำให้เกิดการโต้แย้งกันอย่างร้อนแรง โดยมีผู้บางกลุ่มกล่าวว่าส่วนหนึ่งมาจากการใช้ประเทศไทยเป็นช่องทางในการฟอกเงินผ่านการนำเข้าเงินดิจิทัล และแปลงเป็นการซื้อทองคำส่งออกแต่จริงหรือไม่ มาเจาะลึกค้นหาคำตอบด้วยกัน เงินไหลเข้าลึกลับ ปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดความสงสัย ตัวเลขที่แสดงความคลาดเคลื่อนทางสถิติ Net Errors and Omissions ในบัญชีดุลชำระเงินเป็นที่เน้นย้ำว่ามีเงินไหลเข้ามาจากในประเทศที่ไม่รู้ต้นตอว่ามาจากไหน ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องประมาณ 23,450 ล้านดอลลาร์ใน 7 ไตรมาสที่ผ่านมาหรือเฉลี่ยกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนทำให้เกิดคำถามว่าเงินนี้มีส่วนในการทำให้เงินบาทแข็งค่าหรือไม่ ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย อธิบาย ธนาคารแห่งประเทศไทย อธิบายว่าได้มีการปรับตัวเลขดังกล่าว โดยปกติทุกปีในเดือนกันยายน หลังจากปรับแล้วส่วนที่มีความคลาดเคลื่อนทางสถิติลดลงเหลือ 7,300 ล้านดอลลาร์หรือลดลงกว่าครึ่งหนึ่งในปี 2567 ปัจจัยที่ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน การปรับราคานำเข้าน้ำมันลดลงทำให้เงินที่จ่ายออกไปลดลงประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ เงินลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น 2,700 ล้านดอลลาร์ ผู้นำเข้าได้สินเชื่อการค้าเพิ่มขึ้นคิดเป็นมูลค่า 4,200 ล้านดอลลาร์ การวิเคราะห์ เมื่อเทียบกับมูลค่าการส่งออกและนำเข้าสินค้าในแต่ละปี ซึ่งมีปริมาณด้านละ 300,000 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขความคลาดเคลื่อนทางสถิติ 12,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2567 ดูจะไม่สูงมากนัก เมื่อคิดเป็นสัดส่วนของธุรกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละปี ปัจจัยหลักที่ทำให้เงินบาทแข็งค่า เงินเฟ้อไทยต่ำกว่าสหรัฐทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้น 15% เมื่อเทียบกับดอลลาร์ ไทยเกินดุลบัญชีเดินสะพัดมาเกือบทุกปีทำให้มีเงินดอลลาร์ส่วนเกินที่ต้องแลกเป็นเงินบาท การแทรกแซงของธนาคารแห่งประเทศไทยในการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยน คำถามที่เกิดขึ้น หากตัวเลขความคลาดเคลื่อนทางสถิติเกิดขึ้นขาเดียว ก็ต้องตั้งข้อสงสัยว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องหาคำอธิบายหรือสาเหตุให้ได้ ข้อสรุป เงินไหลเข้าลึกลับไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าแต่เป็นผลมาจากปัจจัยหลายอย่างรวม ถึงนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย อย่างไรก็ตามการที่เงินบาทแข็งค่าขึ้น ก็ส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออกและเศรษฐกิจไทยอย่างแน่นอน จึงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และเปิดโอกาสให้เกิดการอภิปรายอย่างเปิดเผยเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเศรษฐกิจไทย